ครับอันนี้ก็เป็น EP 2นะครับก็อยู่กับน้องเดี่ยวนะครับก็อยู่ที่ พีพี คาร์เซ็นเตอร์ นะครับก็เดี๋ยวท้ายคลิปจะทิ้ง เบอร์ของคนขายโดยตรงเลยหรือผู้จัดการก็คือเจ้าของเปิ้ล
ครับผม
พี่เปิ้ลมาให้โดยตรงเลย มีอีก2คัน3คันที่เหลือนะเพื่อนๆมีตัวเตี้ย แล้วก็ตัวสูงตัวนี้เป็น Highlander ครับ Isuzu Highlander เป็นไงบ้างครับคันนี้
ปี06ครับ
ปี06 ราคาเปิดอยู่ที่
ราคาตั้ง 22,000ครับเออ200,000
22,000 จ่ายสดเลยนะ
220,000
220,000 บาทเท่านั้นเองเงินสดก็คือลดไป10,000
ครับ
แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้
3 เดือน
3 เดือนระยะทางก็1,000 โล
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้
ให้แบตเตอรี่ใหม่
แล้วก็ แบตเตอรี่ใหม่แล้วก็ขัดเคลือบ
ครับผม
ขัดเคลือบให้ล้างขัดเคลือบให้ทีนึง ก็ถือว่าได้ล้อแม็กเดิม แล้วก็ยางก็ต้องเปลี่ยนละเริ่ม ร่องเริ่มหมดละ แต่สีสันก็ถือว่าโอเคนะ สีสันโดยรวมก็ถือว่าโอเคเลย แล้วมีตรงนี้หน่อยนึง ก่อนส่งมอบทำให้อยู่แล้วแหละเพราะว่าตัวนี้คู่หนึ่งก็หลักร้อยเองไม่แพงหรอก
เปลี่ยนครับเปลี่ยนให้ใหม่
ถ้ารถยุโรปแพงนะแต่รถญี่ปุ่นนะไม่แพงหรอก ประมาณนี้นะ ดูรอบคันให้นะมีกันชนเดิม
ขอบคุณครับ
กันชนเดิม แต่ตัวนี้มันก็เป็นเครื่อง 3,000 ด้วย 3,000 DDI ด้วยตัวนี้นะ พื้นบุกบะไม่มีร่องรอยการเจาะ มีไหม มีหน่อยนึงมีหน่อยนึง นี่วานนี้นะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากละดูภายในนิดนึง อาจจะให้น้องเปิดห้องเครื่องรอเลยเดี๋ยวพี่เปิดตรงนี้ให้นะ โอเค ก็ตรงนี้ก็แผงประตูนะ ตรงนี้นะแผงประตูก็กระจกไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็แคปตัวนี้เปิดไม่ได้นะครับแต่ตัวนี้ก็ ไปอย่างนี้ได้ก็แอบทำเครื่องเสียงมาเล็กน้อยนะครับ ก็นั่งได้นะครับ เบาะตรงนี้ก็เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้ามีร่องรอยการยับรอยย่นนะครับ แล้วก็พวงมาลัย เป็น power เกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับวิทยุ CD ได้1แผ่นนะแล้วก็แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ ผ้าหลังคานี่ ถือว่าโอเคนะสีสันโดยรวม ผ่านเลย อ่ะดูต่อ นี่ เครื่องเลย แก้มข้างสวยคานหน้า โอเคเดิม ฝั่งนี้แก้มข้างก็เดิม ฝากระโปรงมีเปลี่ยนมา
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่มา
อืม
เพราะว่าสติกเกอร์หายไปละแล้วก็แผ่นกันความร้อนก็หายไปนะ ประมาณนี้ ก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะได้อยู่ได้อยู่ในราคานี้นะ อ่ะมาดูฝั่งนี้บ้าง เอาคันไหนก่อนดี คันนี้ไหม นี่คันนี้ก็มีรอยแตกนิดนึงเปลี่ยนให้อยู่แล้ว เจ้าของเดิมอาจจะถอยชนนะ
ครับ
มีต้นไม้นิดนึงนะ ตรงนี้ คันนี้เป็นไงบ้างครับตัวเตี้ย
ตัวเตี้ย
2.5 ราคาเปิดอยู่ที่
3.6ครับ
360,000 เงินสดลดไป10,000แล้วก็ที่สำคัญ รถปีเท่าไหร่อันนี้
ปี2011ครับ
ปี 2011 นี่ได้อย่างนี้เลย เป็นซูเปอร์แพลตินัมด้วยนะแล้วก็ได้เป็นพื้นบุกบะให้ ก็ถือว่าโอเคนะสีสันโดยรวมผ่านเลยแล้วก็ได้ล้อเดิมยางก็มีร่องรอยการใช้งานนะก็ต้องเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยนะครับ ดูภายในต่อ เจ้าของเดิมมีตรงนี้ให้นะเปิดห้องเครื่องรอเลย เราจะดูกันแบบว่า โอเคนะ เฮ้ยภายในคันนี้สวยว่ะเพื่อนๆภายในคันนี้สวยนะครับ เป็นสีดำนะสีดำ แล้วก็พวงมาลัย power นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะ แล้วก็เกียร์ธรรมดา5 speed นะครับ คอนโซลเจ้าของเดิมก็ถือว่าดูแลดีนะมีการความร้อนให้นะครับ แล้วก็ เบาะ <coughs> มันเปิดแคปไม่ได้นะรุ่นนั้น ก็ตัวนี้เบาะก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เบาะก็ส่วนใหญ่ฝั่งนี้ไม่ค่อยได้นั่งนะครับก็จะนั่งฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นก็จะมีร่องรอยการยับการย่นอยู่ พับได้ไหมเนี่ย <laughs> ขออนุญาตพับนะออกไม่ได้นะครับ อ่ะ จอดชิดไปหน่อย โอ้ห้องเครื่องเดิมเลยอ่ะ โอ้ยคันนี้สวย นี่เดิมเลย คันหน้าเดิม ห้องเครื่องเดิม
ลำโพงเดิม
นี่ก็เดิมนะแก้มข้างเดิมหมดเลย อันนี้สวยคันนี้โครงสร้างดีโหคันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีอะไม่เท่าไหร่เนี่ย
มาอยู่ที่170,000ครับ
สองไม้น้อยด้วย170,000แล้วก็ตรงนี้นะเดิมๆเลย โอ้โหสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลย ก็เน้นถึกอึดทนประหยัดน้ำมันด้วยเครื่อง
ครับ
2,500 นะ โอ้โหสวยว่ะคันนี้สวยสีแบบ โหผ่านเลยอ่ะ นี่ครับมันไม่ต้องทำอะไรเลยนะเนี่ยนะดูดิเพื่อนๆไฟหน้าเป็นลูกแก้วด้วยนะไฟหน้าลูกแก้วด้วยโหทุกอย่าง คันนี้สวยสวย ส่วนคันนี้ เพิ่งเข้าใหม่เลย
ครับ
ก็ต้องมีเก็บสีบ้างขัดไฟหน้าบ้างอะไรบ้างเนาะ ก็เป็นรถใช้งาน
รถใช้งาน
เป็นไงบ้างครับคันนี้
เปิดที่อยู่ที่140,000ครับ
140,000เงินสดลดไป10,000ก็เหลือแค่130,000ได้รถใช้งานละเป็นแคปด้วย ก็จะเป็นแบรนด์รองหน่อยก็คือ Mitsubishi Strada นั่นเอง รถปีเท่าไหร่นะคร่าวๆ
ปีประมาณ47ครับ
ปี 47 นะครับแล้วก็ได้เป็นล้อแม็กแต่งมาให้นะเอาไปดูหน่อยดีกว่า ตัวนี้ก็มีพื้นบุกบะให้นะมี roll bar ให้ ก็มีร่องรอยการใช้งานก็คือตรงนี้มันจะเป็นสนิมหน่อยหนึ่ง ถ้าคนไม่ซีเรียสก็คือใช้ได้เลยนะ ยางเป็นของ Maxxis นะแล้วก็ได้ล้อแม็กด้วย นี่ แผงประตูนะครับ ก็เหมือนเดิมแคปเปิดไม่ได้นะเพื่อนแต่มันก็ยังโอเคอ่ะ เอาไปก็ใช้งานได้เลย มีเล่มพร้อมโอนเนาะอันนี้เนาะ ตรงในตกแต่งเป็นลายไม้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา5 speed พวงมาลัย power นะครับ วิทยุ CD 1แผ่นแอร์ก็ถือว่าโอเคนะมีแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เบาะตัวนี้ก็เก๋ดีนะเป็นหนังกึ่งแบบผ้าด้วย อ่ะดูห้องเครื่องกันหน่อย เครื่องก็ 2,500 ซีซี ใช่ไหมน่าใช่นะสมัยโน้นนะ เครื่องดีนะไม่หยดไม่เยิ้มเท่าไหร่นะ สมัยโน้นก็ยังเป็นเก่าๆอยู่เป็นปั๊มสาย
สงสัย
อยู่ยังไม่เป็น common rail นะ อ่ะคันหน้าเดิมๆเลยเนี่ยดูดิ เดิมจัดเลยก็มีร่องรอยฝากระโปรงปิดหน่อยเล็กน้อยนี่คันหน้านะแก้มข้างก็เดิมฝั่งนี้ ก็เดิม มีรังนกด้วย <laughs> ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะเป็นร่องรอยความร้อนนะฝากระโปรงก็ถือว่ายังเดิมอยู่นะตัวนี้เปลี่ยน500กว่าบาท200กว่าบาทก็เปลี่ยนได้ละ ข้างในก็แก้ไขได้นะ ถือว่าโอเคนะ ตัวนั้นก็ยังอยู่ครบนะประมาณนี้ โอเคผ่านเดี๋ยวไปได้สรุปเบอร์กันด้านในแดดร้อนนะครับแดดไล่เราแล้วครับ ก็140,000ลดไปก็เหลือ130,000ก็ถือว่าสวยนะที่นี่มาก็มีประมาณ6คันให้เลือกส่วนคันนี้ก็ยังอยู่ ไม่ขายนะ
หายไปแล้วครับอยู่ประจำ
อ๋อคันนี้
หายแล้ว
ขายไปแล้วติดมัดจำเจ้าของไม่มาเอาที
ครับ
สวยนะคันนี้สวยจี๊ปแบบยกสูงเลยนะคันนี้ ก็ถือว่าโอเคนะมีประมาณ6คันให้เลือกประมาณ 6-7 คันแล้วก็สาขานู้นมีอีกประมาณ 2-3 คัน ก็สามารถที่จะเลือกได้ เป็นยกสูงสีดำมั้งอีกสาขาหนึ่งก็มีรถให้เลือกเยอะแต่ไงก็ต้องติดอยากได้รุ่นไหนเนี่ยขอให้โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็ติดต่อเฮียเปิ้ลเฮียเปิ้ลก็สามารถจัดหาให้ได้ทุกรุ่นแหละเนาะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้น้องเก่งฝากเบอร์เฮียเปิ้ลหน่อย
ครับ 081เฮ้ย089
089
951
951
8721ครับ
8721ก็ติดต่อเฮียเปิ้ลได้เลยโอเคคลิปนี้ต้องขอบคุณน้องเก่ง
ครับผม เดี๋ยว
น้องเดี่ยวด้วยนะครับลืมทุกทีโอเคคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมครับ
ขอบคุณครับ